ท่วงทำนองและเนื้อหาของเพลง Hero ซึ่งถูกเลือกมาใช้ประกอบมิวสิกวิดีโอสำหรับงานเติมกำลังใจให้นักข่าวม็อบ ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ที่โรงแรม The Emerald เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา คงแทนคำพูดและความรู้สึกมากมายของสื่อมวลชน ที่เคยปฏิบัติหน้าที่ในสนามข่าวการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ดุเดือดและอันตรายไม่ต่างจากสนามรบ แม้สื่อมวลชนส่วนมากจะเอาชีวิตรอดมาได้ แต่นักข่าวและช่างภาพหลายสำนักกลับต้องบาดเจ็บและเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ นายนิติพันธ์สุขอาราม ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์แนวหน้า ซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่ปักหลักรายงานข่าวในพื้นที่การชุมนุมตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงวันสุดท้าย ได้บอกเล่านาทีชีวิตของเขาและเพื่อนสื่อมวลชน เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ช่วงเวลาประมาณ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ก็มีระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลงมาที่แยกกลางแยกสารสินเลย ลงมาทีเดียวเจ็ดนัดติด แบบบึ้ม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 ตลอด ซึ่ง กลุ่ม กลุ่มช่างภาพรวมทั้งผู้สื่อข่าวอย่างผมเนี่ยก็ต่างต้องรีบ หลบเข้าข้างทาง แล้วก็มีบางส่วนที่กระจายเข้าไปในตามซอยต่างๆ
ผู้สื่อข่าวและช่างภาพหนังสือพิมพ์หลายคนได้อธิบายวิธีการเอาตัวรอดจากการถูกอาวุธและการข่มขู่ เนื่องจากขณะนั้นสื่อมวลชนได้กลายเป็นเป้าหมายหลักที่จะถูกคุกคามถึงชีวิต
ส่วนที่ที่น้องๆไปเอาภาพเอาอะไรมารวมกันเนี่ยเอามาวิเคราะห์กันในจุดของเขาเขาก็จะมาบอกกันว่าเฮ้ยจุดนี้พี่ไม่สมควรที่จะไปนะ เพราะว่ามีการด่าทอกันจาก จากกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ฉบับไหนอะไรเงี้ยให้เสนอภาพข่าวให้มันตรงประเด็นอะไรบ้างบางทีเขาก็พอใจบางจุดถ้าเขาเสนอภาพในส่วนที่แบบไม่ไม่เข้ากับเขาเขาก็จะมีการข่มขู่
วันนั้นเราว่ามันอันตรายมากเลยนะ คือแบบเราวันนั้นเราถึงขนาดชั่งใจเลยนะว่าเราจะถอดเกราะออกดีไหม ถอดเกราะเนี่ยก็เพื่อเป็นประชาชนธรรมดาทั่วไป เพราะว่าถ้าใส่เกราะยังไงมันมันดูรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นสื่อ เพราะตอนณขณะนั้นเนี่ยคนที่มีเกราะคือสื่อมวลชนคือตำรวจคืออะไรเงี้ย เราคิดว่าเราจะยอมเสี่ยงถอดเกราะ ถอดเครื่องป้องกันเราออกดีไหมเพื่อจะเป็นประชาชนคนธรรมดา ก็คิดถึงขนาดนี้เลยนะ
ไม่ว่าการบาดเจ็บและเสียชีวิตของนักข่าวและช่างภาพบางส่วนจะเกิดจากเหตุบังเอิญหรือความตั้งใจ แต่ผู้บริหารสื่อทุกสำนักได้ร่วมกันร่างข้อเรียกร้อง เก้า ข้อที่มีสาระสำคัญที่ต้องการให้ผู้บริหารสื่อทุกสำนักให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยของนักข่าว แม้ว่างานเติมกำลังใจให้นักข่าวม็อบในครั้งนี้จะจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายและเป็นกันเอง แต่ภาพทุกภาพที่นำมาแสดงคำพูดทุกคำจากปากนักข่าวภาคสนามในค่ำคืนนั้น กลับมีพลังยิ่งกว่าในการผลักดันให้ทุกคนเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจในการรายงานข่าว โดยเอาชีวิตไปแขวนไว้บนเส้นด้าย ขณะเดียวกันทุกรอยยิ้มที่เกิดขึ้นคือความรู้สึกโล่งใจที่ตนเองคือหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่สื่อมวลชนเช่นเดิม ภักวิภาพรหมเลิศ Voice ที วี รายงาน